Siri Life สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Siri ก็จะมาเป็นมาดามแดกแหลกนะคะ วันนี้เราจะมากินยำขนมจีนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาในชุดแบบว่า ค้างคาว <laughs> น่ารักไหมอะใส่อยู่บ้าน สามีกลัวสามีไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำยำขนมจีนกันนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เห็นหรือเปล่า เห็นอยู่เนาะ ได้แล้ว นี่นะคะเราก็จะไม่รู้ว่าจะซ้ำใครจะเหมือนใครหรือเปล่านะ อันเนี้ยมัน นึกว่าเป็นเส้นขนมจีนนะคะ มันเป็นแบบเป็นใยอ่ะ ก็คิดซะว่าเป็นเส้นขนมจีนนะ แต่ว่ามันเหมือนรสชาติเหมือนกันเลย แต่ว่าเขาทำมาแบบว่าเป็นใยอย่างเงี้ย เป็นแผ่นเป็นแผ่นบางๆมา แล้วเราก็มาต้ม เรานึกว่ามันจะเป็นแบบไอ้นี่แผ่ออกนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สบายดีกันเนาะทุกคน ไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ไหม ก็ตอนนี้ก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เออฮะพริกป่นนะจ๊ะ พริกป่นค่ะ เออ บ่แม่นพริกป่นดอกอัน พริกตำนะนะ นี่นะคะ โอ๊ย ติดปีกแหม่ แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ เราจะใส่สองอัน ไอ้นี่นางฟ้ามันข้นเกิน แล้วก็ใส่ของพี่ไม้ลงไปหน่อยนะคะ อืม น้ำปลาไม่รู้อาจจะไม่ต้อง นี่เราใส่พริกป่นด้วยนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วนี่นะคะก็มีน้ำซุปด้วยค่ะ เราใส่น้ำซุปด้วย เป็นน้ำซุปหมูนะคะ มีหมูสับด้วย เราใส่หมูสับด้วยนะคะ ชอบมาก อืม ยั่วๆค่ะ ยั่วๆ อืม ช่วงนี้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหนทำงานแค่อาทิตย์ละวันค่ะ เอาไว้ไหนไว้นี่ผักนะจ๊ะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวหั่นนะจ๊ะ ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย ถั่วงอก ใส่ไปให้หมด ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป อืม ชอบมากใส่ผักเยอะๆ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่บ้าน เมื่อวานออกไปแค่ไปซื้อกับข้าวแค่นั้นเองนะคะ ไปซื้อแค่ ออกไปบ้าน ออกจากบ้านแค่สองชั่วโมงเอง แล้วก็กลับมากินแล้วก็นอน โอ้โห ผักเยอะมาก ขอใส่เส้นก่อนละกัน อืม ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นเส้นแยกๆเหมือนอะไรอะเส้นขนมจีนอะอืม สูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยเห็นเส้นนะคะ เห็นแต่ผัก ขออนุญาตถอดหมวก เหนียงเริ่มออกแล้วค่ะ ไม่ใช่ออกแต่เหนียงเด้อค่ะพี่น้อง อืม ชิมก่อน มะนาวยังไม่ได้บีบ อืม อร่อยเส้นเหนียวดี บีบมะนาวหน่อยนะจ๊ะ It's okay สามีเกรงใจค่ะ ย่องเบาๆ <laughs> Thank you love you baby เอ๊ะ I say love you อืม เดี๋ยวเราจะมาเทลงใส่จานดีกว่าพี่เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย ผักแก้มค่ะ ผักอันนี้น่ะ ตอนแรกเรานึกว่ามันเหม็นเขียวนะ เราไม่กล้ากิน แต่พอไปเวียดนามใช่ไหม เรากินกับเฝออ่ะ หืม อร่อยอ่ะชอบ ตอนไปร้านเอเชียนะ เราก็จะชอบซื้อมาติดตู้เย็น มาเด้อค่ะพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวค่ะ อืม เยอะ เยอะมาก <laughs> ให้ดูนะคะ ความรังของยำขนมจีนค่ะ อืม นี่นะคะ หูจานใหญ่มากเลยอ่ะ กินไม่หมดก็เก็บไว้กินต่อนะคะ ปึ๊บ ปลา เอ้ย น้ำปลาแทบไม่ต้องใส่เลยนะคะ เอามาเผื่อไว้ โอ้ยลืมลืม นี่นะคะ เนื้อปู ใส่ลงไปก่อน เนื้อปูอ่ะ เราเคย บอกว่าไปซื้อที่ร้านไอ ขายของนะคะ พวกศรีลังกาอะไรเงี้ย เขาจะ เอาปูสดมาขายทุกๆวันพฤหัส ของอาหารทะเลอย่างเงี้ยค่ะ จะมาลงทุกๆวันพฤหัส แล้วก็เอาซื้อมาแล้วก็แกะแบ่งแช่ตู้ช่องฟรีซไว้นะคะ ถ้าจะกินก็ เอาอันที่แบ่งออกมาไว้อะจะได้แบบว่า ไม่ต้องเอาแบบอันเยอะๆ แล้วก็มา ละลายทีเดียวแล้วก็กลับไปใหม่เดี๋ยวมันจะเสียนะคะ แล้วก็แบ่งไว้เอา นี่นะคะ เริ่มเลยนะคะ แซ่บนะคะ แต่น้ำมันไม่ค่อย โจงเลงเท่าไหร่ <laughs> เข้าใจป่ะคะน้ำมันไม่ค่อยโจงเลงเท่าไหร่นะ อืม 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 มันไม่ใช่เส้นขนมจีนอะ แต่มันก็ได้อยู่อะ อืม ดีนะที่ไม่ใส่น้ำ น้ำปลา เพราะปลาร้ามันก็เค็มแล้ว ขอเติมน้ำซุปหน่อย อืม ชอบน้ำซุปมาก ขอใส่น้ำปลาร้าเพิ่ม ปลาร้านางฟ้าเขาแบบ ข้นนัว นัวมาก อืม มาค่ะบอก ตอนนี้สถานการณ์ฝั่งยุโรปนะคะ แย่มากๆเลย คนติดเชื้อแบบเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็แบบติดเพิ่มขึ้นทุกวัน ตอนแรกใช่ไหมเรา plan ว่าจะไปนิวยอร์กกันช่วงพฤษภานะคะ ต้นเดือนพฤษภาทริปทุกอย่างต้องล่มนะคะ เพราะว่าเขาประกาศยกเลิก flight บินทุกเที่ยวนะคะ จากยุโรปไปอเมริกา แต่ก็โชคดีแล้วแหละ ว่าตอนนี้อเมริกาแบบยอดคนติดเพิ่มขึ้นทุกวันแบบ อืม ใกล้จะแซงอิตาลีแล้วอะปูค่ะเป็นก้อนเลย อืม อืม เนื้อปูยังหวานอยู่เลยนะ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาก็สั่งแบบ shutdown ปิดเมือง แต่ว่าทุกคนที่ทำงานร้านอาหาร take away หรือว่าทำงานไปรษณีย์ทำงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่กับสถานีรถไฟปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังเปิดปกติอยู่นะคะ เพราะว่า อ่า ตรงนั้นมันมีคนสัญจรแต่พวกร้านอาหารที่นั่งอยู่กับร้าน ร้าน take away แมคโดนัลล์อะไรทุกอย่างนี่ปิดหมดเลยค่ะ ส่วนตัวเราอะทำร้านอาหาร ทำงานร้านอาหารใช่ไหม แล้วก็ อ่า ตอนที่ร้านอะเขาจะมีแบบว่านั่งกินในร้านแล้วก็แบบว่าสั่ง take away ด้วยนะคะ แล้วตอนเนี้ยก็คือภายในร้านอะคือเขาปิด แต่ว่ามีแต่สั่ง take away หรือว่าจะเป็นเหมือนแก๊ปบ้านเราอะเนาะ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่า อีทพุ่งหรือ อ่า โมซีอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็จะสั่งออนไลน์มา แล้วก็จะมีคนมารับที่ร้านนะคะ แล้วก็เขาให้ยืนอยู่ในร้านนะคะ ไม่เกินสองคนนะคะ ลูกค้าที่จะมารอ ที่จะมาสั่งอะ นอกนั้นก็ให้รอนอกร้าน อืม กินเยอะผู้ใดก็อย่าว่าเด้อค่ะ อืม ไม่ได้กินนานแล้วด้วยเนี่ย ยำขนมจีนเนี่ย อืม อืม แล้วจะบอกว่านะคะ ทำงานใช่ไหม ไม่ได้เลิกงานแบบสองสามทุ่มนะ ต้องเลิกงานสี่ทุ่มเลยนะเนี่ย เวลาไปทำงาน แล้วเวลากลับบ้านอะ มันก็จะเงียบมาก คือนั่งรถแทรมนะคะ ทั้งขบวนน่ะ บางทีมีผู้โดยสารอยู่สองคนสามคน บางทีไม่มีผู้โดยสารเลยเหลือเราคนเดียวกับคนขับเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย ตอนกลางวันมันยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่ตอนกลางคืนน่ะมันมืดแล้วแบบ อืม ยิ่งเพื่อนบางคนนะ อยู่ไกลด้วย ตอนนี้เราไม่ได้ทำงานทุกวันนะคะ เราทำงานอาทิตย์ละวัน ล่าสุดทำไปเมื่อวันจันทร์นะคะ แล้วก็ อ่า ทำอีกทีวันอาทิตย์ตอนเย็น แต่ตอนกลับบ้านอะเรานั่งรถใช่ไหม มันไม่มีผู้โดยสารอะ แต่เราก็ยอมใจรัฐบาลที่นี่นะ เพราะว่า คือ ไม่ว่าจะตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางวันอย่างเงี้ย มันแทบไม่มีคนนั่งแน่นอนเขาต้องขาดทุนนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเปิดให้บริการรถสาธารณะตามปกติรถไฟรถเมล์รถแทรม ยกเว้นเรือนะคะ เรือนี่เขายกเลิก น่าจะไม่มีอะค่ะตอนเนี้ย อืม เสียดายอย่างเดียวเนี่ยบ่มีหมู่กิน ทั้งไทยทั้งลาวด้วยค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยวก็เว้าไทย เดี๋ยวก็เว้าลาว อยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดหาแต่แนวกินกินแล้วก็นอน โอ๊ย ตั้งแต่เกิดเรื่องโรคระบาดนี้ขึ้นมานะคะ แล้วแบบว่ามันร้ายแรงจนเขาต้องสั่งปิดประเทศ ร้านอาหารผับบาร์โรงแรมทุกอย่างปิด โรงแรมไม่แน่ใจนะ แต่ผับบาร์ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ทุกอย่างปิดหมด คือมันมีผลกระทบกับทุกๆคนเลยนะคะ หลายๆคนก็ตกงาน ใครมีงานแบบว่าต้องเกาะไปให้แน่นเลยนะคะ ช่วงนี้แล้วแบบ คือ อย่างร้านอาหารที่เขาไม่ได้ทำ เทคเอาเวย์ เป็นร้านที่แบบว่าคนนั่งกินในร้านอะ คือแบบ โห มันส่งผลกระทบเยอะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับพวก เอ่อ ของใช้นะคะ เช่นพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย เนื้อสัตว์ใช่ไหม เขาก็ยังแบบว่าหั่นแล้วก็ฟรีซใส่ช่องแข็ง ผักก็ฟรีซได้แค่บางชนิดนะคะ อย่างเป็นผักตกแต่งอะไรเงี้ย มันก็จะฟรีซไม่ได้ อย่างเช่นพวกผักสลัด ผักชี ผักอะไรเงี้ย มัน มัน ถ้ามันไม่ได้คุณก็ต้องเอาขายให้ลูกน้อง หรือว่าไม่ก็แจกให้ลูกน้อง แล้วก็เอาไปกินเองนะคะ เพราะว่ามันเก็บในช่องแข็งไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเอาออกมาใช้อีกมันก็จะไม่สวยนะ เหมือนที่ร้านก็เหมือนกันนะคะ ยังดีที่เขายังแบบว่าเปิด เทคเอาเวย์ ใช่ไหม มันก็ยังแบบว่าได้ใช้ แต่ว่าบางทีเราสั่งของมาแล้วแบบเราไม่รู้ว่า สมมุติว่าเราสั่งของมาวันเนี้ยวันจันทร์ แล้วเสร็จวันพุธอย่างเงี้ย เขาประกาศแบบว่าเขาประกาศให้แบบว่าปิดทุกอย่างอะไรเงี้ย เราก็แบบโอ้โหจะทำยังไงดีตอนแรกอะ ร้านเราก็คิดว่าเอ้ยจะ จะปิดไปด้วยนะ แต่สุดท้ายเขาก็เปิดเป็น เทคเอาเวย์ นะคะ อย่าง อย่างน้อยผักที่ร้านอะมันก็ยังใช้ได้ออกได้เรื่อยๆ บางอย่างนะคะ อย่างเช่นพวกแป๊บโปพวกซูเกตตี้อะไรเงี้ย เราก็หั่นใช่ไหม แล้วก็อ่าเอาซีลใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ ก็คือแบ่งไว้แค่พอใช้ พอเวลาเราจะใช้แล้วก็เอาออกมา แต่ว่าอย่างร้านอาหารทั่วไปอันนั้นอะโดนเต็มๆแน่เลยเราว่าเนาะ อืม แล้วมีอีกอย่างนะคะ รัฐบาลที่นี่ใช่ไหม ในช่วงเนี้ยที่คุณแบบว่าไม่ได้ทำงานอะ คือเขาจะเหมือนกับว่าไม่ ไม่อยากให้นายจ้างอะไล่ลูกจ้างออกนะ เพราะว่าถ้าเกิดไล่ลูกจ้างออกอย่างเงี้ย ผลกระทบมันตกไปอยู่ที่รัฐบาลเต็มๆเลย คือเขาจะต้องไปทำเรื่องยื่นแบบขอเรื่องตกงานอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะ กว่าเรื่องจะเดินเรื่องอะไรเสร็จ อ่า แล้วทีนี้รัฐบาลเขาก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ โดยที่บริษัทนะคะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารัฐบาลช่วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ สมมติว่า บางคนที่ไม่ได้ทำงานใช่ปะ ช่วงเนี้ย คือคุณก็ยังจะได้รับเงินเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ค่ะ คือแบบ เฮ้ยดีอ่ะ อืม อย่างของเราใช่ไหม เป็นพนักงานที่แบบว่า กินหลายชั่วโมง เราก็จะไม่ได้แบบเต็มๆเท่าไหร่ เพราะว่า อ่า ส่วนมากเขาจะให้ เขาจะให้คนที่แบบว่าเป็นพนักงานประจำอะ ของที่ ที่เซ็นสัญญานะคะ กับบริษัทที่ได้เป็นรายเดือนนะ เขาต้องทำงานเยอะกว่าเรา เพราะว่าหนึ่งเขาบริษัท เขาเป็นคอนแทรคกับบริษัทแล้วคือแบบว่า เขาจะต้องแบบว่าทำงานให้เต็มชั่วโมงอะ ที่เขา ที่เขา ที่กำหนดอะ เต็มชั่วโมงที่กำหนดอะ อย่างอาทิตย์หนึ่งต้องทำให้ได้กี่ชั่วโมงอะ แปดสิบชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องทำงาน ห้าวันอย่างพี่ที่ทำงานใช่ปะ เขาเป็น เขาเป็น หัวหน้าครัวใช่ไหม เป็นคนเดียวที่เป็นพนักงานประจำของบริษัท แล้วที่เหลือพวกเราอย่างเงี้ย เป็นผู้ช่วย เราช่วยเขาอะไรเงี้ย เราเป็นพนักงานกินรายชั่วโมงนะคะ เราก็เลยได้ไปทำงานแค่อาทิตย์ละวัน เพราะว่าหนึ่งเขาจะต้องให้เราอะ เขาจะต้องให้เวลาให้ชั่วโมงกับคนที่เป็นพนักงาน อ่า เป็นพนักงานประจำก่อน ดังนั้นเราก็เลยได้ทำงานแค่อาทิตย์ละวัน เหงาเหงาค่ะ อยู่บ้านกินแล้วก็นอน ชีวิตลำบากมากเลย ช่วงนี้ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ต้องแบบว่า พกสเปรย์ พก อ่า อะไรนะ เจลล้างมือ อย่างเมื่อวานใช่ไหม ไปช้อปปิ้ง เขาก็จะแบบว่า ตั้งแต่คือห้างทั้งห้างอะ ห้างที่เราแถวบ้านนี้ใช่ไหม เขาก็จะมีแบบว่า ร้านเสื้อผ้า ร้านกาแฟทุกอย่างนะคะ แต่ทุกอย่างปิดหมดเลยค่ะ เปิดแค่ อ่า เป็นโซนที่ซูเปอร์มาร์เก็ต โซนนั้นโซนเดียวแล้วว่า ก่อนจะเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีแบบว่า ตรง ตรง อ่า ทางเข้าใช่ไหม เขาก็จะมีแบบว่าเป็น เป็นลายไม่ให้เข้านะ แล้วคุณก็ต้องห่างกันสองเมตรนะคะ แล้วก็ก่อนที่คุณจะเข้าไปใช่ไหม เขาก็จะมีเจลล้างมือ เจลปั๊มอะล้างมือ แล้วก็เอาถุง ถุงที่จะใส่ผักอะถุงบางๆอะเออ แล้ว แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็เอาใส่เป็นถุงมือ แล้วก็จับรถเข็น เข็นเข้าไปรับบัตรคิวนะคะ รับบัตรคิว แล้วก็เดินเข้าไปช้อปปิ้งได้ตามปกติ แล้วก็ตอนจ่ายตังก็เอาบัตรคิวคืนเขา แต่เมื่อวานคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยังไงช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกๆคนเลย ตอนนี้เราก็ได้ยินข่าวว่าพี่ที่แม่ที่รู้จักอ่ะเขาก็ติดนะคะ เราก็แบบ เอ้ย ส่งข้อความไปให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ย เฮ้ยแม่รีบหายเร็วๆนะ เดี๋ยวเราจะได้มาตั้งวง <laughs> ตั้งวงกินเหล้ากันอะไรอย่างงี้นะคะ คือแบบพอเราดูข่าวอ่ะ คนอื่นติด เราก็ยังแบบไม่ได้อะไรใช่ไหม เราก็แค่ระวังตัวเอง แต่พอเรามารู้ว่า เฮ้ย คนใกล้ตัว คนที่เรารู้จัก คนที่เราแบบว่าสนิทอะไรเงี้ย มาติด เรารู้สึกว่า อุ๊ย แม่งโคตรหดหู่ใจเลยนะคะ ตอนนี้ แบบว่าเป็นห่วงเพื่อนๆที่เมืองไทยอ่ะ ที่แบบว่า เคยกินเคยเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงก็พยายามอย่าออกไปไหนนะ อยู่บ้าน ซื้ออะไรกักตุนไว้ได้ก็ซื้อนะคะ คนจะมองว่าเราเห็นแก่ตัว อันเนี้ยเราก็ช่วยไม่ได้นะคะ ช่วย จะพูดว่าช่วยไม่ได้มันก็ไม่ใช่อ่ะ คือแบบยังไงอ่ะ คือที่เราซื้อไว้อ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเราเห็นแก่ตัวนะ เพียงแค่แบบว่าเราไม่อยากจะออกบ้านบ่อยๆ คือในจังหวะที่แบบว่า เฮ้ย เราซื้อของมาไว้ตรงนี้แล้วใช่ปะ เราซื้อมาไว้แล้ว เราไม่ต้องออกบ้านอีกเป็นอาทิตย์ หรืออาทิตย์กว่า สองอาทิตย์อย่างเงี้ย แล้วของเนี้ยแน่นอนมันก็ต้องมาลงมาเป็นล็อตๆอยู่แล้วนะคะ ของมันไม่ขาดตลาดแน่นอน เพียงแค่ว่าจังหวะที่เราหรือใครบางคนที่ไปซื้อของแล้วของมันขาดตลาดอะไรเงี้ย มันเป็นจังหวะที่คนอ่ะเขาแห่กันไปซื้อของมันก็เลยขาด แต่ลองเว้นช่วงนะคะว่า อ่า ถ้าเกิดเนี่ย อย่างลองดูว่าวันไหนคนที่จะไปซื้อของน้อยอะไรเงี้ย เราก็ดูจากตรงนั้นเราก็ค่อยไป อย่างช่วงเนี้ยนะคะ อย่าง อย่างตอนแรกที่มันมีข่าวใช่ไหม เขาก็บอกว่าเฮ้ย คนแห่กันไปซื้อกระดาษทิชชู่ขาดตลาด เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นประกาศใหม่ๆ แล้วคนก็แบบว่ารีบแห่กันไปซื้อของอะไรเงี้ย ของมันก็เลยขาดตลาด พอไปตอนเนี้ย เมื่ออย่างเมื่อวานที่เราไปอ่ะ เขาก็แบบมีกระดาษมีของเต็มปกตินะคะ ของไม่ได้ขาดตลาดอย่าง อย่าง อย่างที่เคย เคยถ่ายรูปลงไป มันเป็นแค่ช่วงจังหวะที่คนมันไปซื้อของพร้อมกัน แล้วของมันจำเป็นต้องใช้ เขาก็ไม่อยากจะออกบ้านบ่อยๆ เขาก็เลยซื้อกันทีไปทีละเยอะๆนะคะ นั่นแหละประเด็น ถ้าไปวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย มันมันมีของอยู่แล้วอะค่ะ อย่างที่เราเคยบอกใช่ไหม เราทำงานเราไม่มีเวลาที่จะไปซื้อของ พอเวลาเราซื้อทีเราก็ซื้อทีละเยอะๆ เพราะว่าเราทำงานนานๆทีออกบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย เราซื้อมาเยอะ แต่ว่าเราไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ มัน มันของมันจำเป็นต้องใช้อะ ยิ่งวิกฤตอย่างเงี้ยนะคะ คนยิ่งไม่อยากออกจากบ้าน อืม คาดว่า <laughs> น่าจะกินไม่หมดนะคะเนี่ย เก็บไว้กินต่อ ใส่กล่องไว้กินต่อ หั่นผักใส่เพิ่มเอา อืม เดี๋ยวก็กินไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่เส้นเขาอร่อยอยู่นะ อืม มันไม่ได้เป็นเส้นอะ มันเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เหมือนขนมจีนนั่นแหละ แต่เขาทำเป็นเหมือนเป็นใยๆอ่ะ น่าจะเป็น เป็น เป็นเส้นของเวียดนามอะค่ะ อืม ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อยู่ติดบ้านนะคะ ไม่ออกไปไหน เราจะไม่ออกไปแพร่เชื้อ แล้วก็จะไม่ออกไปรับเชื้อนะคะ เราจะกินแล้วเราก็จะนอนนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ เป็นห่วงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อีเกียก็ไปก่อนนะคะ อีเกียจะ เข้ารังแล้วค่ะ กินแล้วก็นอนนะคะ ชีวิต มาดามแดกแหลก สบายสบายค่ะ ช่วงนี้งานการไม่ได้ทำ <coughs> กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ